ลูกๆของพวกเขาได้เข้าเรียนหนังสือตามโรงเรียนในพื้นที่ปฏิบัติงานของโครงการหลวงเพราะพระประมุขของโครงการหลวงทรงเห็นว่าการศึกษาจะช่วยให้โลก,กทัศน์ของพวกเขากว้างไกลขึ้นสามารถแสวงหาความรู้มาช่วยพัฒนาตนเองได้ได้ครับสวัสดีเจ้าน้อยโครงการหลวง จึงมีหน่วยงานพัฒนาการศึกษาและสังคมควบคู่ไปกับงานส่งเสริมการเกษตรเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวเขาให้ดีขึ้นสอนให้เขารู้จักการเป็นพลเมืองดี ได้มีส่วนช่วยสนับสนุนง,งานส่งเสริมการเกษตรของโครงการหลวงเช่นที่โรงเรียนบ้านขอบดงในเขตพื้นที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่เด็กนักเรียนได้ช่วยกันปลูกและตัดดอกคาในเช่นขายมีรายได้ปีละหลายหมื่นบาททำให้พ่อแม่เห็นผลและทำตามอย่างเด็กตัวน้อย สามารถทำงานใหญ่โตได้เป็นเรื่องที่น่าดีใจไม่น้อยแต่มีสิ่งที่น่ายินดียิ่งไปกว่านั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้สเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชมแปลงไม้ดอกซึ่งเป็นผลงานของเด็กนักเรียนเหล่านี้อย่างสน t ร a i t y และทรงชมเชยในความพยายามของพวกเขาี เด็กคนเด็กกว่าพรับมันง่ายกว่า จากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เมื่อครั้งเริ่มต้นบัดนี้โครงการหลวงกำลังแตกกินก้านสาขาเพื่อปกป้องภาคเหนือให้เป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์ของประเทศด้วยสถานีวิจัยพืชพันธไม้เขตหนาว6สถานีและศูนย์พัฒนาอีก27แหง่งครอบคลุมพื้นที่เกือบ300หมู่บ้านในเขตจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านพะเยาและลำพูน สร้างรายได้ให้แกเกษตรกรในโครงการปีละมากกว่า30ล้านบาทได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลหน่วยราชการและรัฐวิสาหกิจได้รับความช่วยเหลือจากนานาประเทศและองค์การระหว่างประเทศมากมายผลสำเร็จจากการที่สามารถปลูพืชทดแทนฝิ่นได้อย่างจริงจัง และช่วยให้ชาวเขามีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นทำให้โครงการหลวงได้รับรางวัลรามอนแม็กไซสซเมื่อพุทธศักราช2,531ด้วยพระราชปณิธานแน่วแน่ ในอันที่จะบำบัดทุกบำรุงสุขอาณาประชาราษรวมทั้งการแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงจัดตั้งโครงการหลวงขึ้นเพื่อช่วยให้ชาวเขามีรายได้จากการปลูกพืชเศรษฐกิจแทนฝิ่นเป็นการรักษาป่าไมา้รักษาดินทั้งยังเป็นการทำลายแหล่งผลิตยาเสพติดที่ได้ผลทางอ,อ้อม ด้วยพระมหาการุณาธิคุณนี้ได้อำนวยประโยชน์แก่ชาวไทยและยัง